คู่นี้10,000เดียวครับคู่นี้10,000เดียวนะครับขอบพระคุณนะครับคุณแม่สุรัตน์นะครับจากสงขลานะครับปิดไปคู่นี้นะครับ10,000นะครับ10,000ก็คือ100ใบเรียงเลขนะครับเพื่อนๆ แต่ว่านะครับหยิบมาด้วยแบบว่าความตั้งใจบวกบังเอิญนะครับบวกยังไง ก็แบบนี้ครับก็คือแบบบอกไม่ถูกครับเพื่อนๆดูท้ายกันแล้วกันนะครับ8นะครับ8นะครับถ้าเกิดเป็นใบที่88นะครับต่อจากนี้ไปก็จะเป็นเลข888นะครับถัดมาอีกก้อนหนึ่งนะครับอีกหนอบ <laughs> อีกแหนบนึง <laughs> อีกแหนบนึงนะครับก็คือ9นะครับแล้วก็ใบที่99ก็จะกลายเป็น999นะครับสวยมากๆนะครับแต่ก็ไม่สามารถนะครับจัดให้ทุกคนได้แบบนี้นะครับเพราะนะครับในร้านนะครับอีก2แหนบนะครับที่เหลือนะครับก็จะเป็นนะครับอีก2แหนบที่เหลือในร้านตอนนี้เนาะอีก2แหนบที่เหลือตอนนี้ก็จะมี999อีก1แหนบนะครับแล้วก็88แล้วก็333อีก1แหนบนะครับ สนใจด่วนได้ด่วนนะครับตอนนี้ขออนุญาตนะครับขาวๆสวยๆนะครับส่งให้คุณแม่สุรัตน์ก่อนเลยนะครับอันดับที่1นะครับเราก็จะมาเริ่มนะครับใส่ซองกันแบบนี้เลยนะครับนี่ครับใส่ซองที่1นะครับก็คือ100ใบเรียงเลขเนาะ100ใบเรียงเลขแบบ120ปีนะครับกระทรวงการคลังนี้แหนบละ 5,500 นะครับแหนบละ 5,500 ปิดไปแล้วนะครับ แล้วต่อไปนะครับแหนบละนะครับ 4,500 นะครับสมัยถึง 4,500 เพราะไม่มีหนังสือสีแดงไงครับไม่มีหนังสือสีแดงว่า120ปีกระทรวงการคลังจะเป็นรุ่นที่หาง่ายกว่านะครับหาง่ายกว่าจึงราคาจะเบากว่านะครับที่ 4,500 นะครับตอนนี้ก็คือปิดเรียบร้อยนะครับก็คืออยู่อย่างนี้เนาะเดี๋ยวย่อจอมานิดนึงนะครับย่อจอมานิดนึงแล้วก็ย่อจอมานิดนึงแล้วก็ย่อจอมานิดนึงนะครับย่อจอได้ไหมได้อยู่ได้อยู่ ดังนี้เลยครับเราก็จะใส่ของเข้าไปนะครับ1นะครับแล้วก็2นะครับใส่กันแบบนี้เลยนะครับ เอ๊ะแต่ว่าเราขอกลางอะไรนะเรียกว่ากันกรีด กันกรีดสักหน่อยก็ดีครับเราก็จะนะครับนี่ครับ ใส่นะครับกล่องนะครับกันกรีดบนกรีดล่างนะครับเผื่อบางทีเพื่อนๆอ่ะ เพื่อนๆพี่ๆอย่างเงี้ยไป ยังไงเนาะเขาเรียก ไปแกะไปฉีกไปอะไรนะเรียกไม่ถูกเผื่อเพื่อนๆกรีดแรงเผื่อเพื่อนๆไปกรีดแรงนะครับจะไปโดน แบงค์ได้นะครับจะไปโดนแบงค์ได้นะครับเราก็จะใส่นี้ไปก่อนนะครับก็อย่างนี้นะแบบนี้เลยใส่ไปเท่านั้นยังไม่พอเราก็จะปิดหน้าบนอีกนิดนึงนะครับปิดหน้าบนอีกนิดนึงอย่างเงี้ยเวลาโดนกรีดนะครับก็จะไม่กระทบเนื้อแบงค์นะครับแบบนี้นะครับจะไม่กระทบเนื้อแบงค์นะครับตอนนี้เพื่อนๆก็นะครับ ติดต่อกันเข้ามานะครับตอนนี้นะครับก็สามารถโทรเข้ามาในรายการได้ตลอดเลยนะครับรับสายไม่ทันนะครับรับสายไม่ทันรอแป๊บเดียวนะครับเพื่อนๆก็คือร้านตีมีนโยบายก็คือรับสายทุกท่านที่โทรมา รับสายทุกท่านที่โทรมานะครับรับสายทุกท่านที่โทรมาอย่างนี้เลย ปึ๊บ ครับของคุณแม่สุรัตน์นะครับพร้อมเดินทางแล้วนะครับ แบบนี้เลยครับ สำเร็จนะครับคราวนี้มีเพื่อนๆโทรเข้ามาด้วยแต่ว่ารับสายกันไม่ทันนะครับตอนนี้ก็ขออนุญาตแปะใบคอนก่อนนะครับและก็ยังเหลืออีก2แหนมนะครับเพื่อนๆที่สนใจอีก2แหนมนะครับก็10,000เดียวเท่านั้นนะครับจะได้เลขนะครับ999แล้วก็333ไปนะครับด่วนได้ด่วนเร็วได้เร็วเลยนะครับ